เพื่อนๆพิจารณาดูเองว่าไหนดีกว่ากันโตไวกว่ากันนะครับใหญ่แบบพุ่งเอานะครับถ้ารากเขาได้เดินแล้วนะ เขาเดินเต็มกระถางแล้วโอ้โห ฉุดไม่อยู่เลยนะครับอันนี้ก็ลงกระถางได้ประมาณเดือนกว่านะครับจากต้นเล็กๆนะครับสุดยอดมากนะครับผม ให้ไหลที่ช้านะผมว่าไม่ช้านะให้ไหลเยอะนะครับและที่สำคัญนะครับใบเขาจะใหญ่มากๆนะครับใบใหญ่มากๆนะครับใบใหญ่เร็วมากนะครับอันนี้กำลังเริ่มใบใหญ่นะครับ Black Magic นะครับผมนี่เป็นต้นไม้ที่กินได้นะครับเพราะว่าเราปลูกผักบุ้งนะครับเพื่อนๆมาใส่นะครับ ใส่ใส่ให้ล้นออกไปนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปนะครับถ่ายน้ำเสียออกมาเนาะอย่างนั้นก็พอช่วยได้ครับถ้าไม่ทำเลยนะครับก็มีสิทธิ์ ต้นกระแด่งแล้วก็เน่ารากติดเชื้อตายนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งเขาจะไปกินจุลินทรีย์ไม่ดีที่อยู่ในน้ำนะครับผมเชื้อโรคของเราจะลดน้อยลงนะครับมีจุลินทรีย์เพิ่มเติมเข้าไปเนาะน้ำหรือว่าวัสดุปลูกของเรานะครับแช่น้ำอย่างนี้ไปนานๆนะครับจนกว่าจะคิดว่าดีนะครับ พอคิดว่าดีเสร็จเราก็คอยนำ โคโลคาเซียของเราลงมาปลูกนะครับซึ่งแบบนี้จะช่วยได้นะครับ ผม นะครับสวัสดียามเช้านะครับกับผมอ้นเฮวเทคนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูต้น โคโลคาเซียนะครับผมไปดูปัญหาของการปลูกน้ำนะครับผมซึ่งปัญหาเกี่ยวกับลูกน้ำยุงลายนะครับแล้วก็ ปัญหาเกี่ยวกับน้ำเน่านะยังหนาวอยู่นะครับเพื่อนๆในเขตบ้านนอกนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับต้นบอนสีของเราก็เริ่มยุบใบร่วงนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีนะครับไม่มีความสวยงามเลยนะครับความสวยงามเขาจะลดน้อยนะครับเพราะเราไม่ได้ ใส่ห้องอบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับต้นโคโลคาเซียนะครับที่ เราปลูกแบบน้ำนะครับอันนี้โอ้ไม่ได้รดสองวันเนาะน้ำเริ่มแห้งนะครับถามว่าน้ำแห้งไหมเพื่อนก็ยังนะครับก็ยังแฉะๆอยู่ครับแต่ว่า ก็แห้งถือว่า แห้งแบบไม่มีน้ำขังเนาะ นะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ต้นนี้นะครับกระถางนี้นะครับเป็นแบบหล่อน้ำตลอดเวลาปกติน้ำจะเต็มตลอดนะครับปั๊มเสียวันสองวันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่มีการหล่อน้ำขังน้ำนะครับ ก็จะปลูกแบบกระถางใหญ่ไปเลยนะครับซึ่งเราปลูกโคโลแบบนี้นะครับนี่ครับผม เราได้กินผักด้วยนะครับสุดยอดมากนะครับ ถามว่ามันแตกไหลไหมมันก็แตกนะครับนี่ก็ หนึ่งไหลสองไหลสามไหลสี่ไหลก็สี่ไหลครับส่วน อันนี้แบบน้ำก็สามไหลนะครับ ดูใบนะครับสังเกตใบนะครับนี่ใบจะเล็กกว่าเนาะ ตัวส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะครับเพื่อนเอ้ยต้นเล็กกว่านะแต่ตอนนี้เขากลับมาใหญ่แล้วนะครับ น่าจะดินดีนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีความแห้งของดินบ้างชื้นบ้างนะครับ แห้งสลับ เปียกนะครับผม ซึ่งแบบนี้จะแฉะตลอดเวลานะครับ อ่าอันนี้ก็คือสังเกตง่ายๆครับให้เพื่อนๆพิจารณาดูเองว่าอันไหนดีกว่ากันโตไวกว่ากันนะครับ อันนี้เห็นเห็นแล้วนะครับอันนี้จะเป็น บิกริปเปอร์ นะครับอันนั้นเป็น เอ่อ คอฟฟี่คับ นะครับปกติ บิกริปเปอร์ นี่จะเป็นพันธุ์ที่ใหญ่และสูงมากครับแต่ตอนนี้จะเริ่มแพ้คอฟฟี่คับแล้วนะครับคอฟฟี่คับโอ้โห อยู่ก็มาใหญ่เฉยนะครับใหญ่มากครับ ด้วยดินใบกัมปูดินสุดอร่อยนะครับผม ปลูกแบบแห้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคอฟฟี่คับเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้นเท่ากันนะเพื่อนๆ อันนี้ความสูงก็โอ้โหสูงน้อยกว่านะครับ ดูมุมกล้อง ดูใบนะครับแค่นี้เองนะครับ เราเปรียบเทียบใบต้นนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเปียกตลอดเวลานะปกติจะไม่ได้น้ำแค่นี้นะครับผมปกติน้ำจะเกือบ น้ำจะปริ่มตลอดนะครับอันนี้เป็นการปลูกแบบแห้งนะครับเอ้ยปลูกแบบเปียกนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ผมว่าที่ผมปลูกได้สวยนะครับก็จะเป็นประมาณว่าปลูกแบบแห้งนะครับผม แบบน้ำก็ดีนะครับถือว่าไม่ดีนะครับแต่ผมคิดว่า ใบเขาจะน้อย ใบเล็กกว่านะครับใบเขาไม่ใหญ่การเจริญเติบโตจะช้ากว่านะครับผม ส่วนลูกน้ำนะครับลูกยุงนะครับผมเพื่อนๆ จะเจอปัญหานี้กันเนาะของผมก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่า ช่วงนี้เขาจะไม่มีลูกน้ำลูกยุงนะเพราะว่ามันหน้าหนาวจะเน้นมีจะมีมากจะมีหนักนะครับช่วงหน้าฝนนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ไม่มีนะครับมีน้อยมากนะครับผม แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นสักตัวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆแก้ปัญหาไม่ได้ก็ใส่ทรายอะเบตนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่เนาะ มันไม่มีนะครับ อืม หรือว่าถ้ามันมีนะครับเราก็ปล่อยให้น้ำแห้งสักหน่อยนะครับให้เขาตายแล้วเราก็เติมน้ำนะครับก็เป็นวิธีแก้ง่ายๆนะครับกระถางนี้ไปตากแดดหรือว่าอยู่ในร่มถามว่ามีไหม โดนแดดก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ยังมีนะครับถ้าเป็นช่วงมีนะครับแต่นี่มันหมดช่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือน มกรานะครับประมาณวันที่สิบห้า สิบหกนะครับ ก็ถือว่าไม่มียุงนะครับช่วงนี้ อันนี้นะครับ แบบน้ำนะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับแต่ปลูกแบบเปียกเนาะ แบบน้ำแฉะตลอดเวลานะครับแต่ผม รู้สึกว่าน้ำเขาจะเน่านะครับเขาจะมีฟอง ผุดออกมาครับเพื่อนๆต้องสังเกตครับถ้าปล่อยให้เขาเน่านานนะครับ ต้นเขาจะไม่แข็งแรงนะครับโตช้านี่ถือว่าโตช้ามาก เผลอๆรากเน่าแล้วก็ตายเลยก็มีนะครับ สำหรับการปลูกแบบน้ำเนาะเพราะว่ากระบวนการย่อยของใบไม้นะครับ หรือว่ากระบวนการย่อยต่างๆนะครับของเขายังมีอยู่นะครับผม ซึ่งวิธีแก้นะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับแบบเปียกนะครับ ใครที่ยังไม่ชินการปลูกนะครับ ผมก็ถือว่าไม่ไม่ได้ชินไม่ได้เก่งเรื่องการปลูกแบบเปียกนะครับ แต่ก็สังเกตดูเนาะ วิธีแก้ของผมนะก็คือเอาน้ำมาใส่นะครับ ใส่ใส่ให้ล้นออกไปนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปนะครับ ถ่ายน้ำเสียออกมาเนาะ อย่างนั้นก็พอช่วยได้ครับ ถ้าไม่ทำเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ ต้นกระแด้งแล้วก็เน่ารากติดเชื้อตายนะครับ หรือวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็คือเราควรใส่ไตรโคเดอร์มาเข้าไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งเขาจะไปกินจุลินทรีย์ไม่ดีที่อยู่ในน้ำนะครับผม จะทำให้ เชื้อโรคของเราจะลดน้อยลงนะครับ มีจุลินทรีย์เพิ่มเติมเข้าไปเนาะ อันนี้เป็นวิธีแก้นะครับ ถ้าใครไม่ทำก็ วิธีอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ปล่อยให้น้ำหรือว่าวัสดุปลูกของเรานะครับ แช่น้ำอย่างนี้ไปนานๆนะครับ จนกว่าจะคิดว่าดีนะครับ พอคิดว่าดีเสร็จเราก็คอยนำ โคโลคาเซียของเราลงมาปลูกนะครับ ซึ่งแบบนี้จะช่วยได้นะครับ ช่วยได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครรีบร้อนอย่างผมนี่ ปรุงวัสดุดินเสร็จ ใส่น้ำใส่ต้นไม้ปลูกเลยนะครับ อันนี้กระบวนการย่อยของเขาก็จะมีการเน่าการเกิดแก๊สการต่างๆนะครับ ต้นไม้เราก็เกิดการเสียหายนะครับ ช่วงหลังๆก็เป็นสองอาทิตย์ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าน้ำเริ่มดีแล้วนะครับ ไม่มีไม่ต้องถ่ายแล้วนะครับ แต่นี่มันมันแห้งไปนะครับ เดี๋ยวมาเติมนะครับผม เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมสำหรับ ใครที่อยากจะปลูกแบบเปียกแบบแห้งนะครับ แบบเปียกนี่ต้องต้องรู้เทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือ สำหรับส่วนตัวนะครับก็คือว่า ต้องหมักดินทิ้งไว้นานๆนะครับ ใส่น้ำทิ้งไว้เลยนะครับ จนกว่าจะกระบวนการย่อยการเกิดแก๊สหมดนะครับ ก็นำต้นมาปลูกนะครับสำหรับใครที่จะรีบปลูกนะครับ ก็ควรถ่ายน้ำเอาน้ำมาใส่ให้ล้นทิ้งออกไปบ้างนะครับ ถ้าได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาช่วยยิ่งดีนะครับผม Black Magic นะครับผมนี่เป็นต้นไม้ที่กินได้นะครับ เพราะว่าเราปลูกผักบุ้งนะครับเพื่อนๆบอนสีหรือโคโรนะครับ ราคาเขาจะไม่แพงเนาะราคาก็ drop ลงมานะครับ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเขาของแพงนะครับ แล้วควรจะปลูกผักแบบนี้นะครับผมผมปลูกทุกกระถางเลยเนาะนี่ นี่อีกต้นนะครับผม อ่ากระถางนี้นะครับ แต่ก่อนจะปลูกแบบเปียกนะครับ ผมมีน้ำขังตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผมเจาะน้ำออกแล้วนะครับ เพราะโตช้าจริงๆนะครับ ดูใบนะครับโตช้าจริง นี่ซึ่งแตกต่างจากกระถางนี้นะครับผม อันนี้ผมปลูกแบบ ดินซีเมนต์เลยนะครับ ดูใบเขา อลังมากนะครับ ไม่ใช่อลังอย่างเดียวนะครับผม เขาจะมีลูกดกมากนะครับ นี่ลูกดกนะครับ มีห้าหกต้นนะครับ แล้วก็มีผักด้วยนะครับ สุดยอดนะครับ การปลูกแบบนี้นะครับ การปลูกแบบ ดินไม่แฉะ บางคนว่ามันจะให้ไหลที่ช้านะ ผมว่าไม่ช้านะ ให้ไหลเยอะนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใบเขาจะใหญ่มากๆนะครับ ใบใหญ่มากๆนะครับ ใบใหญ่เร็วมากนะครับ อันนี้กำลังเริ่มใบใหญ่นะครับ ใบสุดท้ายยิ่งใหญ่ไปเรื่อยนะครับ ซึ่งผมเปรียบเทียบระหว่างการปลูกน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบเขาจะเล็กกว่านะครับ ผมสังเกตดูนะครับ กระถางใหญ่นี่ คือเขาจะโตเร็วมากนะครับ ดูนะครับ เปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่ากระถางใหญ่เนาะ ไอ้พวกนี้ครับแป๊บเดียวนะครับ ใหญ่แบบพุ่งเอานะครับ ถ้ารากเขาได้เดินแล้วนะ เขาเดินเต็มกระถางแล้วโอ้โห ฉุดไม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ลงกระถางได้ประมาณเดือนกว่านะครับ จากต้นเล็กๆนะครับ สุดยอดมากนะครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็มีความรู้นะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับผม ก็ลองดูครับผม ระหว่างแบบน้ำแบบเปียกปลูกได้หมดนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ แบบเปียกนี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือรดน้ำน้อยมากนะครับ นั้นรดที่หนึ่งอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ นี่คือแบบเปียกนะครับ แต่ผมว่า อยากให้ใหญ่เร็วกว่านี้นะครับ ต้องลองใส่ปุ๋ยบัวนะครับ จะได้เพิ่มความใหญ่นะครับ แต่ผมชอบ แบบนี้มากกว่านะครับ แบบแห้งเนาะ เพราะว่าหนึ่งนะครับปลูกผักได้นะครับ ใบใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะครับก็ปลูกผักกินได้นี่แบบนี้เลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ดีกว่าเราทิ้งพื้นที่ ว่างๆเปล่าๆไว้นะครับผม เพราะว่าโคโลก็ราคาก็ลงมากนะครับ เราก็ทำให้มันมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ แถมยังต้นใหญ่ต้นสวยไวฟอร์มต้นได้ดีกว่านะครับสำหรับการปลูกแบบนี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้เท่านี้นะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ สวัสดีครับ